ทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ อายุ 65 ปีค่ะ มาจากแคลิฟอร์เนียค่ะ มาทำ5หัตถการจากธีรพรค่ะ พี่ตัดทำหน้า2ช่วงกับตัดเหนียง กับทำตา มาประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็มาทำ face contour มันดูหน้ามันอิ่มขึ้น จากที่เรามีอายุแล้วไขมันเราก็หาย เราก็เลยต้องมาเติมไขมันตรงนี้ เพื่อจะได้ดูให้หน้ามันมีมิติขึ้น แล้วเราก็จะดูอ่อนเยาว์ลงไป ผลลัพธ์ก็คือร่องน้ำหมากกับร่องแก้มหายไปค่ะ แต่ก่อนพี่เป็นคนตาดุนะคะ แล้วตอนนี้พอทำกับหมอนุ้ยแล้วเพื่อนๆทักว่าเออเธอไปทำอะไรมาตาหวานขึ้น ตาหวานจริงๆ โอ้ตอนนี้น้ำตาลขึ้นเลยค่ะ ศึกษาดูมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ คลิปนี้มาเพื่อศัลยกรรมเลยค่ะ 2 เดือนกว่าเนี่ยค่ะ เข้าออกธีรพรจนเป็นเพื่อนกับทุกคนไปแล้วค่ะ บริการดีค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติพี่เดินออกกำลังกายเพื่อลดอาการบวมเพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องนอนกลางวัน แล้วเราพอใจกับผลงานที่เราออกมาสวย เนี่ยค่ะ แผลมันมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ไล่มาแล้วก็มาแล้วจอนไม่หายด้วยค่ะทำที่นี่ แล้วก็ไล่มาอยู่หลังใบหู แค่นี้เองค่ะ คนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลยังไงเข้ามาคุยกับคุณหมอชลธิศ กับทีมงานทุกคน เขาก็จะแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ แล้วคุณจะได้รับการบริการที่ดีจนคุณประทับใจทุกๆคนเลย